ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนสิงหาคม 2568 เดือนที่นะครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้าเกษตราธิบดีและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะหมายถึงความสำเร็จชื่อเสียงของชาวลัคนาราศีธนูซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก นี่ยังไม่นับรวมดาวพฤหัสที่เป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ก่อนหน้านี้อยู่ร่วมกับดาวเกตและมีดาวราหูอยู่ในเรือนตำแหน่งที่เรียกว่าเรือนสหัชชะโยกหน้าชาวลัคนาราศีธนู ด้วยองค์ประกอบที่แสงหมิงพูดให้ฟังทั้งหมดตรงนี้นั้นนะครับส่งคำพยากรณ์ให้กับชาวลัคนาราศีธนูให้ฟังชัดๆตรงนี้ว่าเป็นเดือนแห่งความสำเร็จ เป็นเดือนที่คุณเองนั้นขยันเป็นเดือนที่คุณเองนั้นทำอะไรก็มักจะมีสิ่งที่ดีกลับมาได้โดยง่าย 1-5 เป็นช่วงแห่งการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเป็นช่วงแห่งการวิชาการพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ 6-10 การงานยังดีแต่ความรักอื่นๆนิดๆหงุดหงิดง่าย 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นการเงินดีมาก เงินทองไหลมาเทมาติดต่ออะไรก็รับทรัพย์รับเงิน 16-20 การเงินดีต่อเนื่องแสดงว่า 11 จนถึง 15 16-20 ช่วงนี้เป็นช่วงที่การเงินของคุณดีมากๆ 21 จนถึง 25 มีความสำเร็จในเรื่องของการงานมีข่าวดีในเรื่องของการงานคนที่สมัครงานอยู่จะได้งานคนที่รอนะครับเขาเรียกว่าสรุปกับลูกค้าหรือเรื่องของยอดขายเรื่องของอินคัมก็จะดีมากจะมีการสรุปงานที่ดีกับคุณระหว่างคุณกับลูกค้าซึ่งก็จะให้ความหมายที่ดีกลับมาแล้วก็ 26 จนถึง 31 ช่วงนั้นการเงินการทองก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ใช้จ่ายสิ้นเปลืองช่วงนั้นชาวลัคนาราศี ธนูนะครับซื้อของเยอะ F ของเยอะไปหน่อยนะดูให้ดีก็แล้วกัน ด้วยคำพยากรณ์ตรงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับเป็นเดือนที่คุณเองนั้นได้เปิดมิติใหม่ๆในเรื่องของการงานอาจจะมีการได้เข้าไปทำงานหรือว่ารับผิดชอบงานที่สำคัญ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานเองก็จะโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคและก็เป็นมหาจักรด้วยแสดงว่าการงานก็กำลังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวดาวอังคารเองก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรคุณจะขยันแบบมีงานให้ทำเยอะแล้วก็ทำไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยจึงมีความแฮปปี้ดีไม่น้อย ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าช่วงต้นเดือนสิงหาคมอาจจะมีจุกจิกหงุดหงิดอยู่บ้างคนรักคุยกันสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจแต่พอผ่านช่วงกลางๆเดือนไปปลายเดือนไปแล้วแฮปปี้ขึ้นคนโสดจะมีคนที่ถูกใจเข้ามาความรักแฮปปี้สดใสมีความปลอดโปร่งใจยิ่งขึ้นมีความรู้สึกถึงการได้รับสิ่งที่ดีจากคนรักมีความรู้สึกถึงการเอาใจอกเอาใจใส่ดูแลกันในทางที่ดีก็ถือว่าแฮปปี้ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูนะดาวเสาร์ได้โคจรถอยหลังกลับมาร่วมกับดาวราหูเป็นคู่มิตรใหญ่และดาวเสาร์ได้อุดมเกณฑ์ การเงินการทองจะขยับดีขึ้นแน่ๆลูกค้าเก่าๆที่เคยดีลคุยกันไว้แล้วหายไปจะทยอยติดต่อกลับมาไปดูได้เลยจะทำให้คุณมีความสำเร็จแล้วก็ติดต่ออะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองรับทรัพย์ได้ง่ายยิ่งขึ้น happy ยิ่งขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอน นะครับอย่าลืม นะกดติดตามดูดวงดีบายทีวีแล้วก็ทุกโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงไว้เลยเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครซินแสหมิงไปก่อนนะสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล